โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ วันนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากมาพูดเนี่ย ผมอาจจะไม่ได้มา มีเซอร์ไพรส์เนาะ อาจจะไม่ได้มาเน้นเรื่องของ marketing เป็นหลัก แต่วันนี้ในฐานะคนที่มีความชื่นชอบในเรื่องของ Data เป็นหลักเนาะ ผมอยากมาแชร์เรื่องนี้ให้ฟังกันก็คือเรื่องของการรู้เท่าทัน Data ทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ ทำไมเรื่องนี้ถึงเกี่ยวกับสื่อ ทำไมเรื่องนี้ถึงเกี่ยวกับเราทุกคน ผมอยากตั้งคำถามแบบนี้ ณ ตอนนี้เนี่ยที่เรากำลังเพิ่งเปิด Facebook เมื่อกี้ เราเห็น ad สักชิ้นหนึ่งเนี่ย เราเคยตั้งคำถามไหมว่า ทำไมเราถึงเห็น ad นี้มากกว่า ad อื่น ทำไมโฆษณาชิ้นนี้ถึงรู้สึกเหมือนแอบฟังเราเลย เขาแอบฟังเราจริงหรือเปล่า แล้วถ้าประเด็นเขาไม่ได้แอบฟังเราล่ะ เขาสามารถรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังพูดถึงอะไร หรือเรากำลังคิดถึงอะไรอยู่ นะครับ ฉะนั้น point หนึ่งที่ผมอยากเล่าให้ฟังคือ อ่ามีเสียงดังตึงนะครับ อ่าโอเคมาแล้วครับผม ประเด็นถ้าเรื่องนี้เรื่อง marketing เรื่อง Data หรือว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ย มันคือประเด็นเรื่องแรกคือคือเรื่องของการรู้จักก่อน รู้จักคือ Data ยิ่งรู้จักมากเท่าไหร่ เรายิ่งรู้ใจมากเท่านั้นฉะนั้นการรู้ใจเนี่ยใน part นึงมันเหมือนเรื่องของ จะเรียกว่าเปรียบเทียบเป็นเหมือนอัลกอริทึมเป็นเรื่องของ เอ ไอ ก็ได้ หรือเป็นเรื่องของ หน้า feed ของเราที่ทำไมเราถึงได้ติดมันขึ้นทุกวันทำไมมันถึงมีโฆษณาที่เสมือนแอบฟังเรา เพราะเขาค่อยๆเก็บ Data เราอยู่ตลอดเวลาเราใช้งานว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทุกอย่าง digital footprint ทุกอย่างที่เราถูก tracking เอาไว้นะครับ ฉะนั้น โอเค โทษทีผมกดผิดด้านนะครับ ผมอยากให้ดูภาพแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ ผมกดผิดขออภัย ให้ดูภาพว่าก่อนจะปูไปก่อนคือ วันนี้เราอยู่เราก้าวเข้าอยู่ในยุคของ Data ได้ยังไงนะครับ ถ้าเปิดเสียงได้ขอเสียงนิดนึงนะครับ ประเด็นคือตรงนี้ครับ ถ้าเราดูภาพเมื่อกี้เราจะเห็นภาพนะครับว่า นะครับ ทุกอย่างรอบตัวเราล้วนถูก transform เป็นดิจิตอลหมดแล้ว อันนี้เป็น stat จากปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับว่าการเปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟนของคนไทยเนี่ยนี่เป็นข้อมูลคนไทยปี สองพันยี่สิบ เป็น เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดเท่าที่ผมจำได้ประมาณ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งพอเรามีพวกโครงการไม่ว่าจะเป็นเอ่อเราชนะใครชนะคนละครึ่งนี้ทั้งยิ่งทำให้คนจำนวนมาก adopt ขึ้นมาเป็นแบบ digital user กันมากขึ้นนะครับฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาที่ผมอยากบอกคือแบบนี้ ในมุมหนึ่งเรามักจะบอกว่า Data เป็น as a new oil แต่ในมุมมองผมผมมองว่า Data เป็นมากกว่า oil และ Data ไม่เหมือน oil ไม่เหมือนตรงไหน ไม่เหมือนตรงนี้ครับ ความพิเศษของ Data คือหนึ่งมันจับต้องไม่ได้ สอง มันใช้แล้วมันไม่หมด น้ำมันใช้แล้วหมดเติมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมต้องขับรถไปเติมน้ำมันใหม่แล้ว นะครับ แต่ Data ใช้ไปอยู่เหมือนเดิมเท่าเดิม แล้วข้อพิเศษกว่านั้นคือยิ่งใช้ value ยิ่งเกิด ยิ่งเอา Data มาประกอบกัน ยิ่งเห็นมิติเรามากขึ้น ยิ่งเห็นภาพ Persona Data ยิ่งมีความ enrich ขึ้น นะครับ นั่นตัวอย่างที่ผมอยากเล่าให้ฟังคืออย่างเช่นอย่าง Grab เนี่ยหรือพวกแอปเรียกรถเนี่ย ยุคแรกๆเนาะ มันจะเป็นแอปที่พยายามจับคู่เราระหว่าง ให้เราได้รถที่อยู่ใกล้ที่สุด นะครับรถอยู่ใกล้ให้เราได้ก่อนเนาะแต่นานวันเข้าเมื่อมี Data มากขึ้น Grab เริ่มเรียนรู้ว่าบางทีรถที่อยู่ใกล้อาจจะไม่ได้ไปอยากอาจจะไม่ได้อยากไปส่งคนที่เรียกเท่าไหร่ อารมณ์เหมือนส่งแก๊สเออเหมือนเหมือนไปส่งรถหรือไปเติมแก๊สนั่นแหละ เขาก็เลยเริ่มดูจาก Data Behavior การนั่งและการขับ คนใกล้ๆจะได้เจอคนขับที่ชอบขับใกล้ๆและขับในเส้นนั้นก่อน นั่นเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมบางครั้งเราเรียกรถเราได้รถที่อยู่ไกลออกไป สองสาม คัน เพราะเขารู้แล้วว่าสองคนนี้น่าจะ matching กันฉะนั้นในแง่หนึ่ง แอปอย่าง Grab หรือแอปเรียกรถเนี่ยจึงเป็นแอปที่จับคู่และจับคู่ระหว่างคนนั่งกับคนขับที่มีพฤติกรรมคล้ายๆกัน นะครับ ฉะนั้นในแง่มุมหนึ่งพอ Data เราเยอะขึ้นเนี่ยก็มีการ estimate ว่าเอาเป็นว่าช่วงชีวิตคนเราหนึ่งคนเนี่ย เราน่าจะเอา Data มารวมกันถ้าพิมพ์เป็นเล่มได้ประมาณหนังสือประมาณ สาม ล้านเล่ม ก็ใหญ่กว่าห้องสมุดที่ใหญ่สุดในโลกด้วยซ้ำ นะครับฉะนั้นสามล้านเล่มเนี่ยนะครับ Data ประกอบอะไรประกอบด้วยอะไรบ้างมีอยู่ สอง ส่วนหลักๆที่ผมอยากบอกให้รู้คือ หนึ่ง Data ประเภทแรกคือ unstructured ประเภทที่ สอง คือที่เป็น structured data Data ประเภทที่ สอง ที่มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือพวกคิดคิดภาพง่ายๆแบบนี้ Excel เอ่ย Google Sheet เอ่ยอยู่ในตารางคอลัมน์ค่อนข้างพร้อมใช้ แต่ Data ส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นจากยุคของดิจิตอลหรือยุคโซเชียลมีเดียคือ Data ประเภทที่แบบไม่ได้พร้อมใช้งาน รูปภาพ ไฟล์ เพลง หนังต่างๆ มันไม่ได้มีอะไรระบุดิว่าเนื้อหาข้างในคืออะไร ฉะนั้นเราถึงต้องคอยระบุว่านี่คือภาพอะไร นี่คือเพลงอะไร นี่คือหนังอะไรนะครับ ฉะนั้นพอ Data พวกนี้มันมีเยอะเข้าเนี่ยครับ บรรดานะครับ บรรดาแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราใช้งานเนี่ยเขาเลยพยายามจะ utilize data ตรงนี้ให้ได้มากที่สุด ตัวอย่างเนาะเราน่าจะเคยทำเนาะเรื่องของ security check คุณเป็นคนหรือคุณเป็นบอท ประเด็นคือสิ่งที่เราทำเรากำลังสอน เอ ไอ ให้เรียนรู้ว่าภาพไหนคือภาพอะไร เมื่อเราสอนมันเข้าไปเยอะขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มจัดกลุ่มหมวดหมู่ประเภทด้วยตัวเองได้ มันทำให้ Data จากที่ไม่เคยมี value มาก่อน สามารถมี value เอาไปใช้งานต่อได้ นะครับ ฉะนั้นผมให้ดูภาพอีกตัวอย่างหนึ่งนะภาพในการใช้โซเชียลมีเดียในการโพสต์ต่างๆนะครับ เมื่อเอามาดูดีๆเนี่ยนะวันนี้สิ่งสำคัญคือการมอง Data ให้ออก หนึ่งรูปภาพมีว่ากันว่าแทนความหมายเป็นพันคำ แต่พอมาแตก Data เราสามารถแตกรายละเอียดได้แบบนี้ นี่เป็นตัวอย่างจากบริษัทที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับ ชื่อว่า Picasso Lab ใช้ เอ ไอ ช่วยในการอ่านอ่านแล้วจัดหมวดหมู่กลุ่มรูปภาพอัตโนมัติ เพื่อมาวิเคราะห์หา pattern ว่าภาพแบบไหนที่คนชอบภาพแบบไหนที่ success ภาพแบบไหนที่ไม่ควรจะเอามาลงอีกนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมปูทั้งหมดคืออยากจะเล่าว่า จาก Data ทั้งหมดในวันนี้จาก Digital Economy ในวันนี้ วันนี้จริงๆแล้วเรากำลังอยู่ในยุคของที่ผมอาจจะใช้คำว่าเป็น Surveillance Economy นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วย ถ้าแปลเป็นไทยง่ายๆบ้านๆอย่างผมผมอาจจะเรียกว่าเป็นยุคของเศรษฐกิจ ของการเฝ้ามอง แอบมองแอบดู แอบดูเธออยู่รู้ไหมนะ รู้บ้างไม่รู้บ้าง ซึ่งเคสที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังคือเคสนี้ หลายคนน่าจะคุ้นกับเคสนี้ดีเรื่องของ Cambridge Analytica นะครับ หลายคนอาจจะคุ้นว่าไอ้เคสนี้เป็นเคสที่ข้อมูลรั่วไหลข้อมูลถูกเจาะถูกแฮ็กบ้างหรือเปล่า แต่ในความจริงแล้วเคสนี้ที่เกิดขึ้นคือ ไม่ได้มีใคร แฮ็กหรือเอาข้อมูลใครไป แต่ส่วนใหญ่เราให้ข้อมูลโดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่ได้ value ใน Data มากพอ ผมอยากเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเพราะอยากให้เรา concern ในเรื่องของ Data ว่า Data สำคัญยังไง นะครับ ฉะนั้น เราน่าจะเคยเล่นเกมแบบนี้ถูกไหม ห้าหกเจ็ดปีก่อน ผมบอกเลยผมกดเล่นมันทุกอัน ผมก็อยากรู้ไง คนส่วนใหญ่อยากรู้ใครแอบชอบเรา เราจะได้ดูว่าไอ้คนที่แอบชอบเรา ใช่คนที่เราก็แอบชอบเขาหรือเปล่า ถ้าใช่จะได้แอบทักแชทเข้าไปเนียนๆตีคุย แต่หลาย ๆ อันที่เราเล่นเราอาจจะไม่ได้สังเกตว่า แล้วเขาขอข้อมูลอะไรเราไปบ้างล่ะ นี่เป็นตัวอย่างข้อมูลของการเชื่อมโยงของเอ่อต่อ เอ พี ไอ กับ Facebook ณ ตอนนั้น สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ Data ของเราที่เราให้ไป แต่สิ่งสำคัญที่เราอาจจะไม่ทันคิดในวันนั้น คือการขอเชื่อมต่อเข้าถึง Data ของเพื่อนเรา นี่เป็น list นะครับ เอ พี ไอ ที่เชื่อมต่อได้ เห็นว่ามี friend เยอะมากเลย about friend friend checklist สิ่งสำคัญที่สุดดูไฮไลท์บรรทัดสุดท้ายครับ ไปถึงขนาด read mailbox หรือ read private message นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เรายอมแลกข้อมูลพวกนี้กับการที่ได้เล่นอะไรสนุกสนุกได้เห็นความเป็น personalize ของตัวเราใครแอบชอบเราเราแอบชอบใครหน้าเราเหมือนสัตว์อะไรเราเหมือนดาราคนไหน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นช่วงปีแบบ สองพันสิบ ต้นๆนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือ เมื่อไอแอปพวกนี้ถูกเล่นเยอะๆนะวันนั้น มันก็เลยมีการวิเคราะห์ในสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น social graph ในวันนั้น เมื่อเราสามารถสมมุติเราหนึ่งคนมีเพื่อนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย คนในณวันนั้นเนาะประมาณสักปี สองพันสิบ ต้นๆแล้ว เมื่อเราเอามาวิเคราะห์เชื่อมโยงกันเราเริ่มเห็นภาพความเป็น node ภาพความเป็น segment เราเริ่มเห็นว่าใครคือ influence จริงๆกันแน่ ใครเชื่อมต่อกับใคร เมื่อเราวิเคราะห์เชื่อมโยงได้แบบนี้ครับ นี่คือ power of data นะครับ เราสามารถรู้อะไรได้อีกครับ เขาสามารถไปตาม track ดูต่อว่า แล้วจริงๆบรรดาสื่อมากมายที่มีเนี่ย ถ้าเราอยากจะ manipulate คนณวันนั้นเนี่ย เราต้องใช้กี่สื่อแน่ จากการดู Data ทั้งหมดจากการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดเขาพบว่า จริงแล้วสื่อที่เขาต้องเข้าไป approach เนี่ย มีไม่เยอะหรอก มีแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด channel แค่นั้นเอง จากเว็บมีเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน ถ้าเราเห็นความเชื่อมโยงมากพอเราสามารถเห็น node ที่มันกระจุกอยู่ได้นะครับ ฉะนั้นเกิดอะไรต่อครับ เมื่อรู้แล้วนี่เราจะต้องเข้าสู่คนกลุ่มไหนคนแบบไหน ฉะนั้นใน part นึงคือการทำเรื่องของ segment ผมเอาภาพตัวอย่างการทำ อาร์ เอฟ เอ็ม model ในธุรกิจ retail ชอบใช้เพื่อวิเคราะห์หา segment แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ พอภาพนี้ไม่ดูเพราะภายใต้ลูกค้าทุกคนที่เรามีไม่ใช่ลูกค้าทุกคนจะเป็นลูกค้าชั้นดีเหมือนกันหมด ลูกค้าชั้นดีในระดับพระเจ้าจริงแล้วเนี่ยมีแค่กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่หนึ่งแค่นั้นเอง เมื่อเราแบ่ง segment คนตามพฤติกรรมได้ เราสามารถรู้ได้ว่าจะวาง strategy แบบไหน ฉะนั้นภายใต้หลักการตลาดก็เหมือนกันภายใต้หลักไม่ว่าจะเป็นการทำสื่อ การจะสื่อสารใดๆก็เหมือนกัน ถ้าเรารู้ segment เราสามารถ tactical เขาได้ง่ายมาก เราสามารถวาง strategy ได้ว่าถ้าเราอยากกระตุ้นคนกลุ่มนี้ให้เกิด action ที่เราต้องการเราจะต้องทำอะไร ประเด็นคือเมื่อก่อนที่มันทำได้ยากเพราะเราไม่รู้ว่าคนกลุ่มนี้มีใครบ้างนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับฉะนั้นถ้าให้สรุปภาพรวมเนี่ยภายใต้ที่บอกว่าข้อมูลมีการรั่วไหลสร้างเป็นโปรไฟล์กว่า ห้าสิบ ล้านคนของคนอเมริกันนะวันนั้น ห้าสิบ ล้านคนนี้มาจากการ engage มาจากการ provide data จากคนแค่ประมาณ สามแสนกว่าคนเท่านั้น เพราะอย่าลืมเนาะมันคือการวิเคราะห์แบบ social graph เห็นความเชื่อมโยงเชื่อมต่อข้อมูลเพื่อน แค่นี้เองครับ สามารถสร้างโปรไฟล์คน ห้าสิบ ล้านคนได้แล้ว เมื่อเราเห็นว่าใครแต่ละกลุ่มมีพฤติกรรมยังไงฉันภายใต้ strategy ที่ใช้บางกลุ่มในเรื่องการเลือกตั้งนะวันนั้นอาจจะบอกว่ากระตุ้นให้เขาออกไปเลือกเรา บางกลุ่มเราไม่สามารถเปลี่ยนความคิดเขาได้ นักวางกลยุทธ์ก็กำหนดใหม่ว่า ถ้างั้นทำให้เขาไม่ออกไปเลือกคู่แข่งก็เป็นประโยชน์ต่อเราได้ฉะนั้นมันมีหลายมุมมองในการเลือกใช้คำถามคือเรารู้เท่าทันพวกนี้แล้วหรือยัง เราระวังในการให้ Data กับไม่ว่าใครแล้วหรือยังนะครับฉะนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะครับ คือเรื่องนี้ ยิ่งวันนี้เราใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็น echo chamber สื่อถ้าเมื่อก่อนคือคำเรียกว่าเป็น filter bubble นี่คือภาพการสำรวจความคิดเห็นทางการเมืองอเมริกานะครับ ในปีหนึ่งเก้าเอ่อสองพันสี่จะเห็นว่ามันมีส่วนที่ทับซ้อนตรงกลางอยู่เยอะ แต่วันนี้พอเราอยู่ในดิจิตอลอยู่ในโซเชียลมีเดียอัลกอริทึมพยายามคัดคอนเทนต์ที่เราดูแล้วเราน่าจะชอบมากที่สุดให้ มันทำให้ความเห็นฉีกออกเป็นสองขั้วแบบสุดโต่งขึ้น จริงเรื่องนี้ใน Marketing ห้าจุดศูนย์ ก็เขียนไว้ในบทหนึ่งที่ชื่อว่า polarization นะครับ prosperity polarization ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด เพราะนี่คือสิ่งที่ค่อยๆ ฉีกเราออกจากอัลกอริทึมออกแบบมาแบบนั้น สิ่งสำคัญที่เอาเรื่องนี้มาดูเพราะอยากให้เรารู้เท่าทันว่าณวันนี้เรากำลังใช้ประโยชน์จาก Data หรือผู้ที่รู้เรื่อง Data กำลังใช้ประโยชน์จากเราอยู่นะครับ ฉะนั้นใน part หนึ่งแล้วกันพอยที่หยิบภาพนี้ใหม่เห็นว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราถูก manipulate ง่ายกว่าที่คิด เราอาจจะไม่ได้strong อย่างที่คิด ภาพหนึ่งครับ ภาพนี้การทดสอบของ Facebook เมื่อนานมาแล้ว เพื่อดูว่าถ้าระหว่างอันบนนะครับ คืออันที่เป็นแบบกระตุ้นถ้าว่าถ้าใครไปเลือกตั้งแล้วกดนะครับว่าเราไปเลือกตั้งแล้ว กับอันล่างครับเป็นเป็นที่เขาเรียกว่า social message ความต่างนิดเดียวแค่เป็นรูปเพื่อนขึ้นมา รูปคนขึ้นมาก็สามารถทำให้คนออกมายืนยันตัวตนว่าตัวเองก็ไปเลือกตั้งแล้ว เพิ่มขึ้นอีกตั้งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์กว่า นะครับ หรือแม้กระทั่งทำให้คนอยากจะไป search หาตำแหน่งการเลือกตั้งตำแหน่งคูหาเลือกตั้งเพิ่มขึ้น แล้วความน่าสนใจคือเมื่อมีการทดลองพบว่ายิ่งใช้หน้าคนที่มีความสัมพันธ์หรือความใกล้ชิดกับเรามากเท่าไหร่ คนก็จะยิ่งมีการเข้าไป engage มากขึ้นเท่านั้น จากการทดลองง่ายๆแค่นี้ก็คาดการณ์ว่าทำให้มีคนออกมาเลือกตั้งเพิ่มขึ้นประมาณตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สามแสนกว่าคน เป็น new voter ที่เกิดขึ้น ฉันเห็นว่า มนุษย์เราถูก trigger ง่ายกว่าที่คิด ฉันภาพทั้งหมดที่เอามาให้ดูคืออยากให้เราทุกคนครับรู้เท่าทันว่าวันนี้เราอยู่ในยุคของ Data แต่เรากำลังถูกคนที่ใช้สิ่งนี้ใช้ประโยชน์จากเรา หรือเราควรเป็นผู้ที่ใช้ประโยชน์จากมันมากกว่ากันกันแน่นะครับ ขอบคุณครับ
Kiss the good life, good, good, good. Kiss the good life.